สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Axie Infinity นะครับผมโอ้โห ก็เป็นเกม เอ็ม เอส ที ก็คือเป็นเกมที่สามารถหาเงินได้จริงนะครับโดยการนำเหรียญไปแลกในเหรียญคริปโตนะครับทุกคนเออก็อธิบายคร่าวๆเพื่อนๆคงอาจจะรู้เรื่องของคริปโตนะครับผมก็เกมนี้มันจะหาเขาเรียกว่าอะไรหาขวดเนี้ยนะทุกคนเออ slp อ่ะเออขวดเนี้ยที่เราเล่นเนี่ยเห็นไหมเราต้องทำ quest เนี่ย login ชนะสิบครั้งชนะห้าครั้งเล่นเอ่อ arena สิบตาเล่น PVP ชนะห้าตานะครับก็พี่ก็ได้มาเล่นเกมนี้แล้วก็เพราะว่ามีคนจ้างพี่เล่นนะครับพี่ก็เลยมา cast เกมนี้ด้วยนะครับผมตัวของพี่นะเออเขาเรียกว่าอะไรเกมนี้มันเป็นเกม turn นะทุกคนเกมแบบ เขาเรียกตัว Axie เนี่ยแหละมันเป็นตัวเกม turn นะทุกคนเออเราก็ต้องจัดทีมเห็นไหม ตัวพี่เนี่ยมันก็จะมีตัวสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นพืชเป็นปลาแล้วก็เป็นนกนะทุกคนเออเป็นนกล้วง เป็นสายพืชฮิลแล้วก็เป็นปลาแบบปลา damage เออปลาปลา damage โอเคก็เกมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ไปศึกษากันต่อได้นะครับเป็นเกมที่ตอนนี้ที่กำลังดังมากๆแล้วก็มีนายทุนนะมาจ้างให้คนเล่น เล่นเกมเพื่อเก็บขวดเอาไปแลกเงินแล้วก็คนเล่นคนจ้างเล่นก็จะมีเงินเดือนให้นะครับ โอเคก็เงินอาจจะไม่เยอะนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยก็เล่นเกมแล้วได้เงินไปเดือนๆนะครับโอเคมันก็จะมีสองโหมดนะทุกคนเออมีโหมด Arena กับโหมด Adventure Adventure ก็คือสู้กับบอทผ่านด่านนะทุกคนเห็นไหม นี่การสู้กับบอท ก็พี่ได้เล่นมาประมาณสี่วันแล้วทุกคนเออสี่วันก็ได้ผ่านมาถึงด่านสิบสองแล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ยแต่มันจะมีเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกด่าน <coughs> ด่านสิบสองนะทุกคนเออ ก็มันจะผ่านเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเลเวลสิบสองด่านหนึ่งด่านสองไล่มาเรื่อยๆทุกคนเนี่ยด่านสิบสองมันจะติดอยู่ที่ด่านนี้เพราะมันยากที่สุด นะทุกคนพี่ก็จะทำคลิปเอ่อสอนในด่านสิบเอ็ดแล้วกันทุกคนเออ ก็ส่วนส่วน arena เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปมันจะสุ่ม เขาเรียกสุ่มเพื่อหาศัตรูมาเล่นเลยนะทุกคนเออเดี๋ยววันนี้จะลงแค่ arena ให้ดูนะครับแล้วก็ จะมาเล่นเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวปลายืนหน้านกยืนกลางแล้วก็เป็นพืชยืนหลังนะครับยืดพืชพืชแท้งแท้งหลังเนาะเออมาดูข้อดีของพืชหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาเล่นด่านสิบเอ็ดก่อนนะครับว่าหลายๆคนก็ยังไม่ผ่านด่านสิบนะเออเดี๋ยวพาจะพามาเล่นด่านสิบ นะครับเพ่เล่นมาสามวันนะก็สามารถผ่านด่านสิบได้นะด้วยการใช้พืช ยืนหลังนะทุกคนเออแต่ก่อนใช้พืชยืนหน้าปลายืนกลาง ใช้พืชยืนหน้าปลายืนกลางแล้วก็เอ้ยพืชยืนหน้าปลายืนกลางเออนกยืนหลัง นกเป็นตัวล้วงแต่ว่าพอพี่เปลี่ยนใหม่เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นนะทุกคนอ่าเดี๋ยวไปดูด่านสิบเอ็ดนะ ด่านสิบแล้วกันเออที่ทุกคนยังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังเล่นไม่ผ่านกันนะ เออ ด่านสิบ อืม อ่ะกดสตาร์ทไปครับ <coughs> ด่านสิบเนี่ยที่มันยากเพราะว่าอะไร โกเลมมันโหดนะครับ เออ ก็แต่ถ้าผ่านได้แล้วก็จะผ่านมาด่านสิบเอ็ดได้ ก็จะง่ายขึ้นหน่อย แต่สิบสองก็จะยากนะฮะ แต่ว่าด่านสิบเอ็ดเนี่ย ส่วนใหญ่พี่จะให้หยุดอยู่ที่ด่านสิบเอ็ดเพราะอะไร ที่พี่หยุดอยู่ที่ด่านสิบเอ็ดเพราะว่ามันได้ขวดเยอะนะครับ ได้ เอ็ก พี เยอะ เราไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มนะฮะ อ่ะ มาดูพืชยืนหลังนะครับ ว่าเล่นกันยังไงนะฮะ ก็ก่อนอื่นสองตัวหน้าเนี้ยครับ จะเป็นตัวทำ damage ก่อนเลย เหมือนเป็นตัวแบบ ตัวตอดอ่ะ เออ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ตัวตัวปิดปิดเกมก็คือตัวพืชนะครับ เป็นพืชอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพืชจะเป็นยังไงนะฮะ มาถึงเราก็เปิดไปทั้งหมดสาม skill ก่อนเลยนะครับ skill ของปลากับ เออนกเนี่ยครับ ส่วนเล่นการเล่นเขาเรียกกันเนี่ย Adventure หรือ พี วี อี เนี่ย มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คือการลงครั้งหนึ่งเนี่ยจะมี Energy อยู่ตรงนี้ Energy หนึ่งลงได้ หนึ่ง หนึ่ง Energy ก็หนึ่งการ์ดเห็นไหมการ์ดจะมีเลขหนึ่งก็ได้หนึ่ง Energy นะครับ คือสมมติเรามีสอง Energy ก็เราลงได้สองใบนะ เนี่ยตอนนี้มีห้า Energy เราก็ลงได้ห้าใบ แต่ว่า มันมันจะไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ลงให้ดูนะห้าใบ อ่ะลงห้าใบนะลงได้นะเพราะมีห้า Energy นะครับ แต่พี่จะไม่ลงห้าใบเนาะจะเก็บ คือหลักการการเล่นพืชหลังเนี่ยเราจะเก็บการ์ดพืชไว้นะฮะอ่ะอาจจะใช้การ์ดพืชโจมตีบ้างนะฮะเป็น เป็นเอ่อหางพริกนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดของ นกนะทุกคนแล้วก็การ์ดของปลานะ เออเมื่อเราใส่การ์ดเนี่ยทุกคนการ์ดมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมี damage ที่เป็นสีแดงนี่ทุกคนแล้วก็เป็นเกราะที่เป็นสีเขียว ถ้าเรา ใส่ไปเนี่ยก็มี damage ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็จะมีเกราะเข้าด้วยนะเกราะคือเวลาศัตรูโจมตีมามันก็จะมีเกราะขึ้นนะครับเห็นไหม มันจะมีเกราะเวลาเราใส่ใส่ skill เข้าไปเกราะเกราะมันจะเพิ่ม damage ก็จะ เวลาตี damage มันก็จะไป ที่ตัวศัตรูนะนี่เกราะเห็นไหมรูปโล่ อ่ะเลือดเราเหลือหกร้อยใช่ไหมอ่ะมาดูการเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นพืชหลังโดยแบบใช้พืชเป็นตัวแบกหมดเลยไอตัวสองตัวเนี้ยตัวแค่ทำหน้าที่ตอดนะทุกคนตายไปก็ไม่มีผลแต่ตัวนี้คือตัวแบกของจริงอ่ะโอเคไปดูกันครับ ด่านสิบที่มือใหม่นะที่ทุกคนด่านด่านสิบที่ยังไม่ผ่านนะเออก็พี่แนะนำให้เล่นถ้าใครมีพืชนะพืชแบบตัวเนี้ย พืชฮิวอ่ะก็จะแนะนำให้เป็นพืชพืชฮิวนะทุกคนอ่ะ เราก็กด end turn ตรงนี้ไปนะครับ end turn ก็คือจบจบการเลือกการ์ดนะ <coughs> แต่ถ้าเล่น พี วี พี กับคนเนี่ย มันจะได้ rank ไต่ rank แล้วก็เอา rank ไปแลกเหรียญแล้วก็ได้เหรียญด้วยนะเวลาเราชนะนะครับอืม แล้วก็ Energy มีทั้งหมด ยี่สิบ Energy ต่อวันนะเราต้องเล่นให้ครบแล้วก็ทำ quest โอเคมาเราจะใช้ ปลานะครับหนึ่งปลามี damage อยู่ร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม สองใบแล้วก็ใช้นกนะสักท่านี้ท่า เอ่อ back อะไรนะ back note เหรอ ใช้ไปนะครับคือศัตรูมีเลือดสี่ร้อยใช่ไหม แต่ถ้าศัตรูมีเกราะเนี่ย มันก็จะขึ้นเกราะมามันก็จะตีตีเกราะก่อนสมมติศัตรูมีเกราะร้อยมันก็ตีเกราะ <coughs> ร้อยนะครับ อ่ะ หลายๆคนคงรู้แล้วแหละ บางคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็เล่นประมาณว่าอ่ะ ใส่ทุกอย่างนะครับ ของ skill สองตัวเนี้ยใส่ไปทุกอย่างเลยนะทั้งปลาทั้งนก เราจะดองการ์ดของพืชไว้นะครับ เราจะดองการ์ดของพืชไว้ เพื่อเอาพืชมาเป็นตัวแบกหลังสุดนะฮะ เพราะว่าที่จะเอาพืชไว้หลังเนี่ย คือหลักการของมันคือ การ์ดมันจะขึ้นมือมากๆการ์ดพืชเนี่ย การ์ดพืชมันจะมีการ์ด การ์ด heal นะทุกคน เออ การ์ด heal การ์ดเกาะ ขโมย ขโมย เออเขาเรียกอะไร ขโมยตัวการ์ด เออ แล้วก็การ์ด damage นิดหน่อยนะฮะ damage น้อยแต่ว่ามีมี heal ส่วนนี้อันนี้คือท่านีโม่นะที่เป็นศูนย์จี้นะทุกคนไม่ต้องใช้จี้ แล้วก็ท่านี้ แต่ว่าต้องใช้คู่กันนะทุกคน มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ได้จี้มาฟรี เออ แล้วพี่จะใช้สองอันนี้ แล้วก็ใช้การ์ด damage ของพืชลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยช่วย damage ในการโจมตีไอตัวนี้ damage มันไอเลือดมันสี่ร้อยนะฮะทุกคน ตีไป ร้อยเก้าสิบห้าปึ๊กโอ้ติดสองร้อย อ่ะ การตีเนี่ย มันจะตีแถวเดียวกันเนี่ย ถ้าอยู่แถวเดียวกันมันจะตีเลือกตัวตัวใดตัวนึงตัวใดตัวหนึ่งก่อน เออ มันจะสุ่ม ก็เป็นเกมที่สามารถหาเงินได้นะทุกคน เออ แบบใครแบบ ยังไม่มีเงินงานก็มานั่งเล่นเกมให้นายจ้างก็ได้นะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่ damage ไปนะครับ ตอนนี้ในในทุนพี่ก็รับคนอยู่นะ ทุกคน เออเขารับประมาณ สิบคนหรือประมาณนี้แหละทุกคนก็คนเริ่มเข้ามาทำกันเยอะแล้ว อาจจะเต็มหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ต้องเล่นให้ให้ได้นะ ให้ครบนะ คือครบ quest คือเข้ามา login เจ็ดโมงมันจะรีทุกเจ็ดโมง ทุกๆเจ็ดโมงก็จะได้ยี่สิบ energy ใช้ยี่สิบ energy ต่อวัน ใช้ลง พี วี อี เนี่ยสิบ energy ใช้ลง เอ่อ พี วี พี เนี่ยสิบ energy เพื่อหาหาขวด ยิ่งขวดเยอะ สมมุติรายได้เราได้วันละสามร้อย เราได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์นายทุนได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ผ่านโปรนะ แต่ถ้าผ่านโปรก็ได้ห้าสิบห้าสิบ มันก็จะได้สมมติสมมติเราได้วันละสามร้อยถ้าผ่านโปรนะ ได้ห้าสิบก็ได้วันละร้อยห้าสิบบาท ก็เล่นเกมเฉยๆครับ ใช้เวลาสักสามสี่ชั่วโมงก็ น่าจะแบบจบนะ เพราะถ้าเราเล่นเก่งก็คงไม่ถึงหรอกสองชั่วโมง อ่ะโอเคตรงไปต่อดีกว่าทุกคนนี่บ่นเยอะแหละ ก็เดี๋ยวขอจบตัวนี้นะ เลือดมันแค่ร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหม ก็ใช้ใบเดียวพอนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีการ์ดอะไรหรือเปล่าที่มันทำให้ เอ่อ ให้มัน ก็เรียกว่าอะไร ให้มันติดสถานะเราก็ใช้ดาบไปนะทุกคน ดาบของปลาเนี่ยมันจะทำให้ยกเลิกสถานะทุกอย่าง พวก last stand อ๋อ มันติด stun อยู่ที่พี่ก็ลืมไปนี่ไหมที่รูปเป็นหัวนะทุกคนเนี่ยรูป stun stun คือถ้าเราโจมตีเนี่ย มันจะว่าวมันจะวืดหนึ่งที เออ เราต้องทำการใส่ไปสองการ์ดเพื่อเพื่อแบบวืดหนึ่งที แล้วก็อีกอีกใบหนึ่งก็จะโจมตีได้ นะ มันจะวืดมิสหนึ่งที แล้วก็โจมตีได้ปกแตกนะ พอจบมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาจะมีสอง สอง stack นะทุกคนเออ stack นี้ stack นี้ stack เนี้ยมันจะเป็น stack สุดท้ายเนี่ยแหละไอตัว golem ตัวนี้ที่คนทุกคนไม่ผ่านกันนะฮะสำหรับมือใหม่นะที่เล่นมา สี่ห้า วัน พี่ก็แนะนำมาเล่นพืชนะทุกคนเออเพราะว่าพืชมันพืชยืนหลังอะ่ะ ส่วนการ์ดนิโมนี่ก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม energy นะทุกคน พี่ก็แนะนำให้ใส่ damage อย่างเดียว ส่วนพืชเนี่ยก็จะใส่ไอหางพริก เพื่อทำ damage นะทุกคน อ่ะ ทำ damage ไปก่อนตายนะ ก่อนนี้ใช้ damage จากปลาก่อนเลยนะ คือปลากับนกเนี่ยมันจะตายก่อน มันจะตายก่อน แต่ว่าเป็นตัวแค่ทำ damage ช่วยทำ damage ไวขึ้นแค่นั้น เนี่ยมันก็จะตาย <coughs> ส่วนเนี่ยพอตายเสร็จ ก็เป็นสามรุมหนึ่งใช่ไหมทุกคน มันก็จะเป็นการการแบกของพืชนะทุกคนมาดูกันนะว่าพืชเนี่ยมันแบกยังไงนะทุกคนอ่ะตอนนี้เลือดเหลือสามร้อยใช่ไหมเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะ เราก็ใส่ฮิวไปนะครับฮิวเนี่ยมีเกาะ ฮิวเนี่ยมีเกาะอยู่หกสิบห้านะก็มี damage ศูนย์ เออเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะใส่กัดก่อน เพื่อสมมติมันกันเออมันใส่กันกัน skill ใช่ไหมถ้าเราใส่กัดเนี่ย แล้วฮิวเนี่ยมันมันก็ยังไม่วืดหรือใส่ stun เนี่ยมันก็ยังไม่วืดอ่ะพี่จะใส่กัดแล้วก็ฮิวแล้วก็ พริกนะทุกคนหางพริกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ฟักทองฟักทองนี้จะเกาะเยอะ เกาะมันเยอะมากนะทุกคน เออ นะใส่เพื่อเพิ่มเกาะให้ตัวเองแล้วก็เพิ่มฮิว เดี๋ยวดู damage มันจะไหวไหมหรือเปล่าทุกคนต้องดูต้องฮิวก่อนเออ ถ้าไม่ฮิวคงไม่ไหวนะคืออยู่ได้เพราะฮิวล้วนๆล้วนๆเลยทุกคน แล้วก็ไอ้ข้อดีของเซตเนี้ยทุกคน การ พี วี พี เนี่ย บอกเลยว่าสุดมากนะทุกคนคือเราไม่ต้องไปฆ่าศัตรูนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเดี๋ยวทำให้ดูนะ P พี วี พี นะทุกคน อ่ะตอนนี้เลือดเราเหลือแค่นี้ใช่ไหมเน้นฮิวไปก่อนนะแล้วก็กัดฮิวฮิว แล้วก็ pumpkin pumpkin คือการ์ดไอ้ ฟักทองนี่แหละ pumpkin มันมันทำให้ขโมยการ์ดเหมือนจั่วการ์ดมา แล้วก็ทำให้เกาะหนาขึ้นด้วยเออ pumpkin คือที่ใส่ไปเพราะว่าเกาะมันเยอะ นี่ฮิวสองตาซิลฮิวสองรอบสองใบนะเลือดเต็มแล้วทุกคนนี่แหละพืชมันแบกนะทุกคนเนี่ยสามรุมหนึ่งมันยังไหว อืมถ้าคนเพิ่งเล่นใหม่เนี่ยสองสามวันแรกคงไม่ไหวแน่ด่านสิบนะทุกคน เออก็ตอนนี้เลือดเราเต็มนะทุกคนเราก็ speed เนี่ยเนี่ย speed ตรงนี้ ถ้าใคร speed เยอะจะเป็นคนได้ตีก่อน สมมุติเรา speed speed น้อยกว่าตัวนี้ถ้าเราลงการ์ดไปเราก็จะได้ตีหลังตัวนี้เออ ก็เป็นเรื่องของหลายๆอย่าง ก็จะกัดไปก่อนนะทุกคนจะเน้นกัด กัดมาก่อนเลยเพราะว่า บางทีมันติด stun ไงเราต้องกัดแต่ตอนนี้เลือดเราเยอะเราต้องเน้นกัดพลิกพลิกแล้วก็ pumpkin ก็คือตุบเป็นทำ damage นั่นแหละเออ ตานี้เป็นตาตาที่เราทำ damage เพราะว่าเราไม่มีการ heal แล้ว รอการ์ด ที่เล่นเอ่อตัวพืชเป็นตัวหลักเนี่ยคือการ์ดมันขึ้นมือทุกคน การ์ด heal มันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะ heal ได้เรื่อยๆ heal สู้เนี่ยพูดง่ายๆข้อดีในการ พี วี พี นะทุกคนมันจะ heal จนกว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะพูดไม่ถูกนะทุกคนเออก็จะลงการ์ดกัดไปนะตอนนี้เลือดเราเต็มนะครับเราก็จะลงกัดเราก็ลง pumpkin ไปสองใบก็ได้ เพราะว่าใส่ใส่ pumpkin แล้วเกาะมันเยอะเห็นไหมทุกคนเกาะสี่ร้อยอ่ะ คือเขาจะตีเจาะผ่านเกาะเรามาก่อนก่อนก่อนจะมาถึงเราเราเก็บ เราก็เก็บฮิวไว้นะทุกคนเออไปจบเกม อืม ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าได้ได้ยินเสียงนะ เสียงดังหรือเปล่าก็ไม่รู้เพลงมันก็ต้องแต้งต้องแต้งหน่อย เรื่อยๆเนี่ยเราจะติด stun เห็นไหมทุกคนถ้าเราใส่การ์ดหรือใส่ heal ทุกอย่างมันจะไม่มีผลของการ์ดเลย เราต้องกัดก่อนกัดเพื่อล้างสถานะ stun ของเรา นะทุกคนส่วนนี้เลือดเต็มตอนเลือดเต็มเราไม่ต้องทำการเอ่อ heal แล้วเราต้องทำ damage แล้ว อืมแล้วก็เน้นกัดแล้วก็เน้นใส่เกราะไป pumpkin ไป นี่แหละพืชเป็นพืชแบกนะทุกคนเออพืชยืนหลังพืชแบก ส่วนด่านสิบเอ็ดก็ยังยังจะง่ายง่ายกว่านี้นะเออน่าจะง่ายกว่าที่เล่นด่านด่านสิบเอ็ดเพราะอะไรมันได้ขวดเยอะทุกคนได้ทีละเจ็ดขวดถึงแปดถึงสิบขวดเลยก็มี คือเราเล่นแค่ไม่กี่ตาก็จะได้เออครบครบขวดอะทุกคน เดี๋ยวจะบอกอธิบายเรื่องขวดนะทุกคนอ่ะตอนนี้เลือด เอ่อเลือดเหลือน้อยใช่ไหมก็ต้องฮิวไปหนึ่งครั้งแต่ก่อนฮิวก็ต้องกัดก่อนนะทุกคนเพื่อกัน stun กันสถานะอ่ะกัดแล้วก็พลิก แล้วก็ pumpkin เพื่อเพิ่มเกราะ อืมมาดูกัน ว่าพืชแบกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะทุกคนพืชแบก เล่นสายพืชแบกจะจะประมาณนี้แหละนี่เรียบร้อยหนึ่งตาตัวนะครับ คือเราฆ่า golem ได้เนี่ยก็จะโล่งแล้วทุกคนเพราะ golem มันจะฮิวแล้วก็ตัวนี้ก็จะฮิว มันจะอึดมากๆอ่ะโอเคตัวนี้เลือดเยอะ ก็กัดเพื่อล้างสถานะ stun นะครับแล้วก็ ทำการโจมตีเลย นะครับ เออหรือจะใส่ กัดสองกัดสองทีก็ได้อะ กัดกัด เอ่อกัดแดงแล้วก็ pumpkin นะครับ เพื่อทำ damage นะอืมกัดเนี่ยมันกัดกัดเพื่ออะไรกัดเพื่อขโมย energy นะทุกคน เห็นไหมจะได้ energy มาหนึ่ง คือเล่น พี วี พี วี พี พี วี อี เนี่ย energy มันจะเยอะนะทุกคนแต่ถ้าเล่น พี วี พี energy จะน้อยต้องคอยนับ energy คอยแบบ energy มันมีใช้น้อยต้องคอยแบบ คอยใช้ให้ให้มันเป็นประโยชน์อืม ถ้าคนเล่นเอ่อมือใหม่ก็ยังอาจจะไม่รู้แต่คนคนเล่นแล้วก็อาจจะรู้นะครับ ก็มาถึงก็กัดเหมือนเดิมนะครับกัดฮิวนะเลือดเลือดน้อยก็ฮิว แล้วก็ เอ่อพลิกนะครับทุกคน ที่ต้องติด pumpkin ไว้ตลอดเพราะอะไร เพราะเกราะมันหนาทุกคน พอเกราะมันหนาเนี่ย เนี่ยทำให้เราโดนโจมตีโจมตีไม่ตาย <coughs> ถ้าไม่มี pumpkin เนี่ย มันจะโดนแบบเข้าเข้าหนักๆเลยนะทุกคน นะ ที่ต้องติด pumpkin ไปทุกตาคือ กัด heal เอ่อ pig แล้วก็ pumpkin เพราะเกราะมันขึ้นไปสี่ร้อยเห็นไหมทุกคน เกราะจะเยอะเท่ากับเลือดเลย เขาต้องตีแบบให้เกราะเราหายก่อน ถึงจะแบบไหนไหมตายตัวหนึ่งละ นี่แหละครับก็คือพืชแบกนะทุกคน เออ อ่ะ ก็เล่นอยู่แค่นี้ทุกคน <laughs> เราจะเล่นอยู่แค่การ์ดสี่ใบนี้วนไปเรื่อยๆ กัด เอ่อ เลือดน้อยใช่ไหมก็ heal อ่ะ แล้วก็ pig แล้วก็ pumpkin เนี่ยเล่นแค่สี่เนี้ย วนไปเรื่อยๆทุกคน แล้วแต่ตาไหนจะทำ damage ตาไหนจะตั้งรับ ตอนนี้ครับโดน critical ไม่เป็นไร กัด แล้วก็ heal เห็นไหมเลือดเต็มแล้วทุกคน มันแบกตรงนี้แหละทุกคนมืดอ่ะเออแต่ก่อนพี่จะเล่นพืชยืนหน้าไงไปมาตายก่อน เพราะว่าการ์ดไม่ขึ้นมือ ที่เล่นพืชไว้ตัวหลังเพราะการ์ดมันขึ้นมือทุกคนการ์ดของพืชนี่มันจะออกมาดีมากๆ แล้วมัน heal ดีมากๆอ่ะแล้วก็อันนี้ตอนนี้เราจะจบใช่ไหมก็ทำ damage ไปเลยก็ได้นะกัดก่อน กัดเพื่อล้างสถานะทุกอย่าง stun เซินนะ แล้วก็กัดอีกทีนึงก็ได้ เน้นกัด เพราะเน้นเพราะเกราะเกราะศัตรูมันอาจจะเยอะ ตอนนี้ที่เราตีที่เราเลือกการ์ดแต่เราตีหลังเพราะอะไรศัตรูมี speed เยอะอะเรียบร้อยทุกคนด่านสิบผ่านแล้วทุกคนเออนี่ได้ขวดนะครับ ได้ขวดสองจะน้อยหน่อย ต้องไปเล่นด่านสิบเอ็ดนะทุกคนขวดมันถึงจะเยอะนี่ ตอนนี้ คือทุกวันเนี้ยทุกทุกวันนี้เราต้องเล่นให้ได้เนี่ยห้าสิบขวดนะทุกคนในการลง พี วี อี พอได้ห้าสิบขวดเนี่ยเออเขาเรียกอะไร energy เรายังเหลืออยู่สิบสองใช่ไหมเราก็ทุ่ม energy ไปลงที่ พี วี พี เลยนะทุกคน มันจะได้ขวดในการเล่นชนะ พี วี พี เนี่ย แต่ พี วี พี เนี่ยต้องชนะนะ ถึงจะได้ขวด ถ้าแพ้ก็จะเสีย energy ฟรี นี่ quest อันนี้ quest ก็ใกล้ละ ก็เหลือเล่น Adventure อีกสองตาก็จะได้ quest หนึ่งนี่นะทุกคน อันนี้ก็เล่น พี วี พี ชนะให้ได้ห้าตา ถึงจะได้ quest นี้ พอเราจบ quest นี้สามอันนี้ใช่ไหมก็จะได้ปลดล็อกขวดนี้ได้ยี่สิบห้าขวด เออ ขวดเนี้ยก็มีราคาประมาณ ขวดละ ตอนนี้อยู่ตกขวดละสามบาท เออยี่สิบห้าขวดก็คูณสามเข้าไป ก็ตกประมาณหกสิบเนี่ยได้ประมาณหกสิบเราก็ได้ขวดจากอันนี้อีกหลายๆขวด เออ ก็เนี่ยมาดูจำนวนขวดเนี่ยสองร้อยตอนนี้เล่นมาสามวันนะทุกคน ได้มาสองร้อยเกือบสามร้อยขวด ถ้าคูณสาม สาม สาม เก้าก็ตกประมาณเก้าร้อยนะทุกคน เออ เล่นมาสามวันนะ ตกประมาณแปดเก้าร้อยอืม ก็ได้อยู่นะ แต่ก็ก็ต้องหารสองเพราะว่าเขาเรามีนายทุนเราเป็นลูกจ้างนะทุกคน โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลง Arena ให้ดูนะครับ ก็คือ พี วี พี เนี่ยแหละ ในการเล่นเซตนี้นะครับ ก็คือ ปลายืนหน้านกล้วงยืนกลางนะครับ แล้วก็เป็นพืชฮิวยืนหลังนะทุกคนมันแบกยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ การจบเกมนะครับผมโอเคแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ